สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ทีมยูทูบเบอร์ลงมาจาก ภูเหล็กไฟ นั่นมาดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องจักรีน้องจักรีเป็นไงขึ้นเขามาเหรอ
ใช่ครับเพิ่งขึ้นมา
ไหนว่าไม่โดนเอ้ยเขาไม่ให้เข้าบ้านกกอก
โอ้ผมเข้าได้หมดครับผมคนไทยอิสระ
เออ
อิสระผมเข้าได้ทุกที่
เออ <laughs> แล้ววันนี้ขึ้นไปบนภูเป็นไงบ้างครับ
โอ้สนุกดีครับแล้วก็ปวดขานิดนึง
เออ
แล้วก็มันดีเนาะแบบได้ปีนเขาปีนอะไรประมาณนี้ครับได้ไปเห็นที่จุดเกิดเหตุ
เออ
ประมาณนี้ครับ
ขึ้นไปครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ย
ครั้งแรกครับครั้งแรก
ครั้งแรกที่ไปถึงที่เกิดเหตุใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ มาไม่ทัน
ฮะ
ที่มาไม่ทัน
โอ้ ขึ้นไปกันเยอะมาก
<laughs> มาถึงเขาขึ้นไปกันหมดแล้ว <laughs> ก็เสีย
รอบหน้ารอบหน้า
ครับ
แต่ผมไม่นอน
<laughs> ฝากอะไรถึงเชฟยันหรือเปล่า
เชฟยันครับ
ไปเห็นสถานที่มาจริงมาแล้วอ่ะ
รีบมานะ รีบมามาดูมาขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ย
อืม
มากินข้อหนู
อืม
ไม่กล้าขึ้นไปด้วยอยู่แล้วล่ะ
เออ
ถ้ามีอีกครั้งคอ standby อยู่ข้างหลังข้างล่างดีกว่า
อันนี้นะเมียนั่งบ่นอยู่ข้างล่างห่วงผัว
ว่า
ว่าผัวหาย
เน็ตไม่มี
ครับ